สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ฮันเซนชักมีดเขี้ยวผีสิงออกมาขณะที่รอคอยให้หมอกแดงปะทุ เมื่อเห็นอย่างนั้นซอสโนก็ขมวดคิ้ว เขาไม่ได้มีแผนจะทำร้ายฮันเซน เขารู้ว่าราชาจับตามองสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ดังนั้นถ้าเขาเป็นฝ่ายลงมือทำร้ายฮันเซนก่อนอีซาก็คงจะไม่มีทางยกโทษให้เขาแน่ อย่าคิดว่ามีราชินีคอยปกป้องแล้วเจ้าจะทำอะไรก็ได้ เจ้าอย่าได้ทำอะไรเพื่อขัดขวางข้า ไม่อย่างนั้นข้าจะกำจัดเจ้า ซอโนพูด ฮันเซนยังคงเมินเฉย เขาให้ความสนใจแค่กับน้ำพุที่จะปะทุขึ้นมาเท่านั้น ซอสโนรู้สึกโกรธเขาเป็นถึงเอิร์นแต่ฮันเซนเป็นเพียงแค่บารอนคนหนึ่ง นั่นทำให้เขาไม่พอใจอย่างมากและต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นก็มีใครบางคนเดินมา ซึ่งคนคนนั้นก็คือรีเบคก้าลูกสาวคนโตของราชากงล้อจันทา คนที่ตามหลังรีเบคก้ามาติดๆก็คือไวคาวเทโก ตอนนี้เขาเองก็กลายเป็นเอิร์นเช่นกันไม่นานหลังจากนั้นก็มีอีก เจ็ดแปด คนมาถึงที่นี่ พวกเขาเองต่างก็พัฒนาเป็นเอิร์นเช่นเดียวกัน หากเขาไม่ได้ทำโจ่งแจ้งอย่างซอฟโนที่ทำให้ตนเองพัฒนาเป็นเอิร์นในทันทีที่มาถึง พวกเขาแต่ละคนต่างก็รู้ว่าอีกฝ่ายพยายามจะทำอะไรดังนั้นจึงไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น คนที่เข้ามาในหุบเขาคือไวท์คาวพัฒนาเป็นระดับเอิร์นแล้ว พวกไวท์คาวคนอื่นๆนั้นไม่ได้เข้ามาด้วย พวกเขาแยกกันไปปิดทางขึ้นของภูเขาเพื่อป้องกันไม่ให้มีซีโนเจนิกตัวไหนเข้ามาทันใดนั้นหมอกสีแดงก็หายไปจนหมดและเผยให้เห็นหลุมลึกสีดำ มันมีขนาดพอๆกับกำปั้นของคนเท่านั้น แต่มันยากจะบอกได้ว่ามันลึกขนาดไหน หลังจากที่หมอกสีแดงจางหายไปแล้วแสงสีแดงส่องออกมา จากนั้นมันก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับลำแสงแต่มันไม่ได้แพร่ขยายออกไป มันเป็นอะไรที่ดูค่อนข้างแปลก ทั้งไวคาวและเอิร์นรู้ว่านั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าน้ำพุหมอกแดงกำลังจะปะทุขึ้นมา เราเอิร์นเริ่มตั้งท่าเพื่อเตรียมแย่งชิงน้ำพุ ถอยไปซะ เทโก้เดินเข้ามาพูดกับแฮนเซนขณะที่ถือมีดเล่มใหญ่อยู่ในมือ รูที่พื้นมีขนาดเล็กดังนั้นพื้นที่รอบๆมันจึงค่อนข้างจำกัด ซึ่งแฮนเซนได้ครอบครองจุดที่ดีไว้ ดังนั้นเทโก้จึงต้องการจะผลักเขาออกไป แฮนเซนจ้องหน้าชายคนนั้นเขาไม่คิดจะหลีกทางให้ใคร ดวงตาของเทโก้ดูเลือดเย็น เขาใช้มีดฟันเข้าใส่แฮนเซน มีดสีดำเล่มใหญ่ของเขาดูเหมือนกับปากของเสือที่อ้าออกเพื่อเตรียมจะกินแฮนเซนเข้าไป รีเบคก้าและคนอื่นๆดูแปลกใจ พวกเขาไม่คาดคิดว่าเทโก้จะบ้าบิ่นถึงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะฆ่าแฮนเซนเสียเดี๋ยวนี้ ในการต่อสู้อย่างนั้นบ่อยครั้งที่จะพลั้งมือฆ่าอีกฝ่าย แต่แฮนเซนเป็นลูกศิษย์ของราชินี ถึงแม้จะเป็นรีเบคก้าเธอก็ไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้น แต่เทโก้ที่ถูกส่งมาโดยราชาชาโร่ เมื่อคำนึงถึงเรื่องนั้นคนอื่นก็รู้ว่ามันสมเหตุสมผล ราชาชาโร่เป็นคนที่โหดเหี้ยมเขาควบคุมดาร์กมูนฮอลล์ของรีเบธ เขาไม่ได้เหมือนกับราชาคนอื่น คนของเขากล้าหาญและทำได้ทุกอย่างไม่เหมือนกับขุนนางทั่วๆไป แฮนเซนกระโดดข้ามหัวเทโก้แล้วหลบการโจมตีของเขา ไม่เลวนี่ เทโก้คาดคิดเอาไว้แล้วว่าแฮนเซนจะสามารถหลบหลีกการโจมตีแบบนั้นได้ เทโก้ชกหมัดขึ้นไปด้านบนพร้อมกับคำรามออกมาเพื่อเร่งความเร็วของมัน มันเป็นการโจมตีที่น่ากลัวยิ่งกว่ามีดที่เขาถืออยู่ ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเทโก้เชี่ยวชาญในวิชาหมัดไม่ใช่วิชามีด การโจมตีแรกเป็นเพียงแค่กลลวงที่ใช้หลอกแฮนเซนเท่านั้น เป็นชายที่น่ากลัวนัก เขาคงจะเป็นคนของดาร์กมูนฮอลล์สินะ รีเบคก้าคิดกับตนเอง ฮันเซนคงจะตายหรือไม่ก็เจ็บหนัก ซอสโนและคนอื่นคาดเดา ฮันเซนรวดเร็ว แต่เทโก้ได้คาดการณ์การเคลื่อนไหวของฮันเซนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เขาไม่คิดจะปาณีฮันเซนก็คงจะไม่รอด ซึ่งเมื่อดูจากสีหน้าของเทโก้แล้ว มันก็ดูเหมือนว่าเขาคงจะไม่แสดงความปาณีใดๆออกมาขณะที่หมัดถูกชกขึ้นไปหาฮันเซน ฮันเซนก็เร่งความเร็วของตัวเองขึ้นขณะที่อยู่กลางอากาศ เขาโบยบินราวกับเหยี่ยวเพื่อหลบหลีกหมัดของเทโก้หลังจากนั้น เขาก็ฟันมีดเขี้ยวผีสิงไปที่คอของอีกฝ่าย คอของเทโก้มีรอยเฉือนเล็กๆ มันไม่ได้ลึกอะไรแต่มันก็มีเลือดไหลออกมา นอกจากนั้นก็ยังปล่อยควันสีม่วงออกมาด้วย รองเท้าของฮันเซนคืออะไรกันแน่ พวกมันรวดเร็วเกินไปแล้ว ความเร็วของมันเทียบได้กับระดับมาควิสเลยรีเบคก้าและเอิร์นคนอื่นรู้สึกตกใจ พวกเขามองไปที่รองเท้าเขี้ยวกระต่ายของฮันเซนด้วยความอิจฉา เทโก้ถูกพลังเขี้ยวเข้าไปแต่บาดแผลค่อนข้างเล็กและเขาก็เป็นถึงเอิร์น ดังนั้นพลังของมันจึงแพร่กระจายออกไปอย่างเชื่องช้า เทโก้คำรามด้วยความโกรธ เขาต้องการจะจู่โจมฮันเซนอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นก็มีแสงสีแดงแวบขึ้นมาจากที่พื้น มีลูกบอลสีแดงพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า มันรวดเร็วจนแม้แต่ฮันเซนก็ไม่สามารถตอบสนองได้ทัน แต่เมื่อมันขึ้นไปสูงได้ระดับหนึ่งแล้วมันก็ค่อยๆช้าลงไป เมื่อมันอยู่ห่างจากพื้นไปได้สิบเมตรลูกบอลสีแดงก็ระเบิดราวกับดอกไม้ไฟและเกิดเป็นหยดน้ำร่วงลงมา เจ็ดแปด หยด เทโก้ไม่เสียเวลาต่อสู้กับฮันเซนอีกต่อไปเพราะรีเบคก้าและคนอื่นๆกำลังกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อจะคว้าหยดน้ำสีแดง แต่หลังจากที่กระโดดขึ้นไปได้ไม่กี่เมตรพวกเขาก็รู้สึกว่ามีพลังบางอย่างพุ่งผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว รีเบคก้าและคนอื่นๆตกใจเมื่อเห็นได้ชัดว่าพวกเขาประมาทความเร็วของฮันเซนต่ำเกินไปฮันเซนบินขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับนกฟีนิกซ์และเก็บหยดน้ำทุกหยดเอาไว้ไม่เหลือให้คนอื่นแม้แต่หยดเดียว ทุกคนรู้สึกโกรธ พวกเขาต้องการจะต่อสู้กับฮันเซนเพื่อแย่งชิงมันไป แต่ทันใดนั้นก็มีลูกบอลสีแดงพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้าอีกลูก ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไร ฮันเซนก็บินไปคว้าลูกบอลสีแดงที่พุ่งขึ้นมาและคว้าก่อนที่มันจะระเบิด ลูกบอลสีแดงนั้นดูเหมือนกับเยลลี่ในมือของฮันเซน หลังจากนั้นฮันเซนก็นำมันใส่ปากและกลืนลงไป รีเบคก้าและเอิร์นคนอื่นๆโมโห แต่ทันใดนั้นก็มีลูกบอลสีแดงพุ่งขึ้นมาอีก รีเบคก้าและคนอื่นๆต้องการที่จะคว้าลูกบอลนั้นมา แต่เหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของฮันเซนรวดเร็วเกินไปก่อนที่ลูกบอลสีแดงจะระเบิดฮันเซนก็คว้ามันไปได้และกลืนมันเข้าไป ของเหลวที่เหมือนกับเยลลี่สีแดงนั้นพุ่งผ่านอยู่ในท้องของฮันเซน พลังงานมหาศาลของมันราวกับว่าจะฉีกฮันเซนให้เป็นชิ้นๆ ดังนั้นฮันเซนจึงรีบใช้แปรหยินเปลี่ยนหยางเพื่อเปลี่ยนพลังของมันให้กลายเป็นพลังงานสำหรับเรื่องราวของยีน พลังมหาศาลของหยดน้ำพุนั้นเอ่อล้นในเส้นเลือดของฮันเซนขณะที่มันไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างไม่หยุด ทุกๆครั้งที่มันวนครบรอบพลังส่วนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังงานสำหรับเรื่องราวของยีน ซึ่งในขณะที่ฮันเซนทำอย่างนั้นเส้นเลือดของเขาก็ต้องทนรับภาวะราวกับว่ากำลังถูกกรีดซ้ำๆด้วยมีด มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดอย่างมากถึงแม้จะได้รับความเจ็บปวดมากขนาดไหนฮันเซนก็ยังคงสนใจอยู่กับรูที่หยดน้ำจะพุ่งขึ้นมา เขาหวังว่ามันจะมีหยดน้ำพุปะทุขึ้นมาอีก หยดน้ำพุจะพุ่งขึ้นมาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อซึ่งไม่มีใครสามารถตอบสนองได้ทัน แต่เมื่อมันสูงขึ้นไปได้ระดับหนึ่งหยดน้ำพุก็จะชะลอความเร็วลง ซึ่งแฮนเซนจะตอบสนองเป็นคนแรกแถมแฮนเซนก็ยังรวดเร็วกว่าคนอื่นๆ ดังนั้นพวกเขาไม่มีหวังจะแข่งขันกับแฮนเซนปัง ลูกบอลสีแดงอีกลูกพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้ารีเบคก้าตะโกน พวกเจ้าไปหยุดแฮนเซนไว้ ข้าจะไปเก็บหยดน้ำพุมาเอง และค่อยแบ่งกันทีหลัง ไม่อย่างนั้นพวกเราจะไม่ได้อะไรเลย คนที่เลือกมาที่นี่นั้นไม่ได้โง่ พวกเขาต่างก็เป็นยอดฝีมือที่ถูกคัดเลือกโดยราชัน หลังจากที่ได้ยินรีเบคก้าเราเอิญก็เคลื่อนที่เข้าไปขัดขวางฮันเซน ทันใดนั้นพลังอันน่ากลัวหลายอย่างก็พุ่งตรงมาที่ฮันเซน เราเอิญปล่อยพลังของตนเองออกไป พวกเขาไม่คิดว่าจะฆ่าฮันเซนได้ทั้งอย่างนั้น แต่อย่างน้อยๆเขาก็สามารถถ่วงเวลาฮันเซนได้ ในขณะเดียวกันรีเบคก้าก็รีบเข้าไปเพื่อคว้าลูกบอลสีแดง แต่เอิญคนอื่นๆเสนอตัวขึ้นมา พวกเขาก็ไม่อาจจะเชื่อใจ แต่รีเบคก้าเป็นลูกสาวคนโตของราชากงล้อจันทราเธอไม่มีทางผิดสัญญาที่ให้เอาไว้ เพราะนั่นจะไม่ได้แค่เสียชื่อเสียงของเธอ แต่พ่อของเธอก็จะเสียชื่อเสียงไปด้วย ทันใดนั้นทั้งมังกรคำรามแสงอันน่ากลัวควันและเงาต่างก็พุ่งเข้ามาหาแฮนเซน การเคลื่อนไหวของแฮนเซนเปลี่ยนไปอีกครั้งราวกับว่าเขากำลังเต้นระบำ ร่างกายของเขาเร่งความเร็วขึ้นและเคลื่อนไหวผ่านการโจมตีของเราเอินไป เขาตัดหน้ารีเบคก้าและคว้าหยดน้ำพุที่เกือบจะอยู่ในเอื้อมมือของรีเบคก้าไป เขามีความเร็วระดับดยุก รีเบคก้าและเอิญคนอื่นๆตกตะลึง เขาเป็นเพียงแค่บารอนคนหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีรองเท้าที่น่ากลัว ต่อหน้ารองเท้าคู่นั้นพวกเอิญจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลย และมันก็รู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมเมื่อเห็นว่าฮันเซนกลืนหยดน้ำพุเข้าไปในทันทีที่คว้ามาได้ ที่น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นคือความจริงที่ว่าหลังจากที่ฮันเซนกินหยดน้ำพุเข้าไปแล้วร่างกายของเขาก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร มันควรจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดราวกับว่ากำลังจะตาย แต่แล้วฮันเซนก็ยังคงกลืนกินหยดน้ำพุเข้าไป ใบหน้าของเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆราวกับว่าเขาไม่ได้รับความบาดเจ็บเลยสักนิด สำหรับสามัญชนทั่วๆไปการได้กลืนหยดน้ำพุเพียงหยดเดียวก็สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นบารอนได้แล้ว ส่วนบารอนถ้าได้กินเข้าไปในหลายหยดก็จะสามารถกลายเป็นไวขาวได้ ฮันเซนได้กลืนลูกบอลสีแดงเข้าไปหลายลูก ซึ่งในแต่ละลูกจะมีหยดน้ำอยู่ เจ็ดแปด หยด ตอนนี้อย่างน้อยๆเขาก็กลืนหยดน้ำพุเข้าไปมากกว่า สามสิบ หยดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นภายในร่างกายของฮันเซน แต่ฮันเซนอดทนต่อความเจ็บปวดมามากในชีวิต ทำให้เขาสามารถซ่อนความเจ็บปวดได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ นั่นคือเหตุผลที่เขายังสามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น รีเบคก้าและคนอื่นๆไม่สามารถสัมผัสถึงเรื่องนั้นได้ แต่เหล่าราชันสามารถทำได้ ราชินีมีสายตาที่เฉียบแหลม เขาได้รับความเจ็บปวดที่แสนสาหัส แต่เขาก็ยังคงดูสงบนิ่ง เขาไม่ทำพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว ราชาแบล็กมูนพูดด้วยความชื่นชม กลับกันทางด้านราชาไนท์ริเวอร์มีสีหน้าที่ย่ำแย่ แล้วมันยังไง นี่เขากินมันเข้าไปสี่ห้าลูกแล้วดังนั้น ตอนนี้เขาจะต้องได้รับหยดน้ำพุไปมากกว่าสามสิบหยด แต่เขากลับยังไม่เพิ่มระดับขึ้น ด้วยพรสวรรค์แบบนั้นเจ้าคิดหรือว่าเขาจะกลายเป็นราชันได้ ใครจะรู้ มันยังยากที่จะมองได้ ราชาแบล็กมูนยิ้ม ราชาฟลาเวอร์และราชากงล้อมองดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในหุบเขา น้ำพุหมอกแดงนี้มอบหยดน้ำพุจำนวนมาก บางทีมันอาจจะปะทุขึ้นมาอีกสองสามครั้ง รองเท้าของฮันเซนแปลกจริงๆ พวกมันมอบความเร็วระดับดยุคให้กับเขา ทั้งรีเบคก้าและคนอื่นๆคงจะคว้าหยดน้ำพุมาไม่ได้สักหยด ราชากงล้อจันทายิ้มและพูด บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ราชาฟลาเวอร์หันไปมองราชากงล้อจันทราด้วยความแปลกใจ ราชากงล้อจันทราไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม แต่ราชาฟลาเวอร์ก็พอจะคาดเดาได้ว่าเขากำลังจะบอกอะไร ปัง ลูกบอลสีแดงพุ่งขึ้นมาอีกลูก ฮันเซนใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อจะพุ่งเข้าไปคว้ามัน พวกเอิญคำรามออกมาพร้อมๆกันและปลดปล่อยพลังของพวกเขาออกมา แต่ว่าพวกเขาไม่สามารถแข่งขันกับความเร็วของฮันเซนได้ รีเบคก้ามีสีหน้าที่ซับซ้อน เธอถือไพ่เวทมนต์ใบหนึ่งอยู่ในมือ แต่ดูเหมือนกับว่าเธอไม่อยากจะใช้มัน แต่ในที่สุดเธอก็กัดฟันและขว้างมันออกไปหาฮันเซน มันพุ่งผ่านอากาศและไปติดที่ตัวของฮันเซนเนื่องจากฮันเซนไม่สามารถหลบได้ เมื่อมีไพ่รูปเต่ามาติดที่ร่างกายฮันเซนก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองหนักขึ้น ความเร็วของเขาลดลงไปมากและแรงโน้มถ่วงก็เกือบทำให้เขาร่วงลงจากฟ้า เลือดของฮันเซนเดือดขึ้นมา เขายื่นมือออกไปคว้าหยดน้ำพุก่อนที่จะร่วงลงไป จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ